ถ้าเกิดที่ดูอยู่ถ้าเกิดคนแก่ก็ดูด้วยห้ามทำตามนะเขาที่คนแก่ทั้งหลายอ่ะ นะครับสำหรับวันนี้ohana นะครับผมฝากบอกทุกคนที่อยู่ข้างบ้านคุยเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เปิดศึกอ่ะ ได้
อ่าซาบอนนั่นกลัวเมียนักซาบอนก็กลัวเมียนัก
ขอโทษครับ โอเคเราเป็นทำงานแบบว่าเงียบๆด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับผมประมาณนี้ครับการที่ทำงานอะไรที่อยู่แถวๆเสียงดังทำให้เกิดอย่างนี้เรื่องอย่างนี้ขึ้นนะครับทุก
เสียงดัง
ในการที่ว่าแหล่งแหล่งชุมชน
ครั้งไป นะครับคอมเมนต์หลังคอมเมนต์ถามว่าเสียงดังขนาดนี้ข้างบ้านไม่ได้เหรอนี่ครับ
นี่ครับ
ชัดเจนเลยทีเดียวเดียวแต่จริงๆมันก็อยู่ในเวลานะครับอยู่ในเวลาที่เราจะสามารถทำเสียงได้
เสียงดังได้
เสียงดังได้ครับผม
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอาเต็นท์มากางแล้วก็ ทำบุญบ้าน ลำโพงแปดตัว
ไม่โดนไม่โดนอะไรเลย
ใช่ถูกต้องครับ
มีคนมาเตียเหล็ก
แมทแมทแมท